แกงแขนงหน่อไม้กระดูกหมูค่ะเพื่อนๆ ก็มีกระดูกหมู แหนงหน่อไม้ พริก ตะไคร้ เห็ด แล้วก็ใบแมงลัก ชะอม ยอดฟักทองค่ะ แหนงหน่อไม้เราก็ต้มทิ้งน้ำก่อนหนึ่งน้ำ อ๋อใส่น้ำยะนางด้วย ต่อจากนั้นเราก็ เอามาใส่หม้อ แล้วก็สับกระดูกหมูล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ ปรุงรส ด้วยน้ำปลาร้า เกลือ พริกตะไคร้ ผงชูรส แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เอามาตั้งไฟ ให้กระดูกหมูสุก พอกระดูกหมูสุกแล้วเราก็คั้นน้ำยานางเอามาใส่ เลยค่ะ ใส่แล้วต่อจากนั้นเราก็จะใส่ ยอดฟักทอง ใส่ลงไปเลย ยอดฟักทองพร้อมดอกฟักทอง ดอกอ่อนๆเล็กๆอ่ะ ถ้ามีลูกอ่อนๆก็ใส่ได้ ชิมรสชาติก่อน แซ่บ ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเราก็จะใส่ชะอมกับใบแมงลักตามท้าย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย น่ากินมาก อร่อยค่ะอร่อยชิมแล้ว ใบแมงลักชะอมใส่ เลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงแหนงหน่อไม้กระดูกหมู